สวัสดีครับพบกับช่องเขยผู้ไทย ชาแนล มื้อแลงยามมื้อแลงอากาศแลงๆจังซี่เดี๋ยวสิพาชมธงชมบรรยากาศยามแลงๆบ้านเฮาครับ
เสือมาทางนี้ค่ะพี่น้อง พูดหลาย
เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศดีครับ ลมเย็นลมหนาวอ่อยๆนกกำลังสิเข้ารังแล้วไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็เบิ่งบรรยากาศเอาแต่ละครับผ่านช่องเขยผู้ไทยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อซุมื้อเบิ่งบรรยากาศป่าข้าวป่าอ้อยป่ายางพารากับรถคู่ใจบรรยากาศยามแลงพี่น้องเบิ่งเบิ่งข้ามสะพานไม้ลำต้นคันช่วงนี้น้ำบ่หลายคันช่วงน้ำหลายก็มีคนมาตกปลาครับมีคนเอากระชังมาวางให้ปลากระโดดแต่นี่น้ำช่วงนี้น้ำลงหลายน้ำลดหลาย
ครับ น่ากลัว
บรรยากาศเขาก็กำลังเขียวงามเขาก็เริ่มออกงวงแล้วครับสิออกพรรษาแล้วเขาก็เริ่มออกงวงแล้ว
คิดว่า บรรยากาศสิตะเว็นตก
บรรยากาศกำลังตะเวนกำลังตกดินแล้วตะเวนค่อยแล้วครับโอ้บรรยากาศดีครับอยู่ไสก็บ่ซ้ำคืออยู่บ้านเฮาดอกพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็พบพ้อกันส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่น เฮาสิพาเฮ็ดอิหยังอีกเดี๋ยวให้ติดตามนะครับ สวัสดีครับ